นี่ครับเข้ามาอีกแล้วสำหรับ VALETON GP สองร้อย นะครับก็แน่นอนครับผมนะเราก็จะยัดซาวให้แบบนี้ด้วยนะครับนี่เลยครับเห็นไหมครับเพียบเลยนะครับตั้งแต่อยู่สามสิบ สาม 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 สี่ สาม ห้าโอ้โหนี่ครับเพียบนะครับแล้วก็มีอีกเพียบนะครับใครที่จะสนใจนะครับสั่งซื้อซาวนี่นะครับเพลงช้าเพลงไวเพลงลูกทุ่งหมอลำหรือว่าจะเป็นซาวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอ้โหคือแบบเราจับลงให้แบบว่า คือแบบคุ้มๆแบบจุกๆกันไปเลยอะนะครับเอาแบบคุ้มๆจุกๆเลยดีกว่านะครับอ่าเห็นไหมอ่าเนี่ยครับมาเราลงลงให้ดูนะครับว่าเฮ้ยวิธีการลงยากหรือเปล่าพี่ไม่ยากนะอ่ะเดี๋ยวผมลงให้เป็นตัวอย่างดูแล้วกันนะอ่าเอาสักเอาสักอันนี้แล้วกันอ่าเอาสักอ่าอันนี้แล้วกันเนาะ นะครับอ่าเราก็เตรียมว่าเราจะลงแบงค์ไหนสมมุติแบงค์นี้ว่างเอาแบงค์ที่สามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดว่างนะครับเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็ลากลงมาลากลงมานะครับให้ให้มันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยให้มันอยู่ในนี้แล้วก็ปล่อย พอปล่อยเสร็จปุ๊บนะครับนะขั้นตอนนี้นะครับเราก็มาเลือกดูนะครับว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะครับเนี่ยนะมันก็จะมีสามแปด สามแปด A B C D อะไรอย่างเงี้ยครับ นะก็ลงตามนี้เลยนะครับกดไปนะครับจนกว่าจะครบจำนวนของเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ง่ายๆเลยอ่ะพอครบปุ๊บมันจะขึ้นเอาไว้แต่ถ้าเรากดเกินเนี่ยนะครับมันจะขึ้นสีแดงนี่เห็นไหมบอกว่าคุณแบบว่าประมาณว่าคุณได้เลือกเกินแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็ overwrite เห็นไหมมันก็กำลังไปละทีนี้มันก็จะโหลดเห็นไหมครับ loading ขอรอสักแป๊บหนึ่ง ไม่นานนะครับไฟล์ไม่ใหญ่มากนะครับไฟล์ไม่ใหญ่ นะครับเห็นไหมโหลดแป๊บเดียวนะครับ นี่นะ success นะครับไม่ต้องตกใจมันขึ้นว่า import success เสร็จแล้วโอเค เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเสียงก็จะมาอยู่ในนี้เลยเห็นไหมครับนะเวลาเราคลิกนี่นะครับ สามสิบแปด ซี เห็นไหมครับอันนี้มันก็จะ สามสิบแปด ซี เหมือนกันเห็นไหมครับอ่านี่คือง่ายไม่ต้องไปทำอะไรเลยนี่ครับมาทำในโปรแกรมคุณอยากได้แอมสมมติว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแอมเนี่ยนะครับคุณก็เลือกได้ฝั่งนี้อ่านไหม เนี่ยแอมมันโอ้โหแล้วรูปภาพมันสวยด้วยนะอ่ะดูแอมมันเขาให้มาเหมือนจริงมากนะครับดูหนังเนี่ย <laughs> วาเวอร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อี คิว modulation delay reverb อะไรเงี้ยคือคุณเลือกเอาเลยนะอันนี้ขอไม่เซฟไว้แล้วกันนะ เห็นไหมคือมันทำงานง่ายอ่ะเห็นไหมครับคือง่ายแล้วเนี่ยเสร็จแล้วคือการลงซาวเสร็จแล้วแค่นั้นเองครับเห็นไหมครับผมลงให้นะครับ จะเขียนไว้เลยครับ เจ บี เอฟ เจ บี เอฟ เห็นไหมครับ อ่านี่ครับคือเพียบเลยนะฮะ คือไปไล่ดูได้เลยมันเยอะมากๆนะเห็นไหมครับโอ้โหเลื่อนมายังเลื่อนไม่หมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็มีเสริมอีกเพียบแล้วที่สำคัญคือเวลาผมอ่าสมมุติว่าผมได้เครื่องมาต้องบอกตามตรงว่าเวลาผมได้เครื่องมาผมก็จะ ลองเล่นทั้งหมดนี้นะครับลองเล่นถ้าเสียงไหนนะครับมันดีผมก็จะดึงเก็บไว้แล้วก็เอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆหรือว่าใครที่สนใจซื้อซาวอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้แค่โฟลเดอร์เดียวนะคุณ โฟลเดอร์เดียวมีร้อยกว่านะครับเนี่ยร้อยสิบสอง item นะครับสิบสองเสียงนะร้อยสิบสองเสียงอ่ะอันนี้ซาวใหม่มีเท่าไหร่ครับ อ่ะอันนี้อีกเพียบนะครับไม่ต้องห่วงครับซาวรวมเนี่ยเห็นไหมสามสิบสองอ่ะ ลองนับดูนะครับ ลองนับดูเล่นๆก็ได้นะครับอันนี้เครื่องดำมาใหม่ อันนี้ เก้าสิบเจ็ด item เห็นไหม เกือบสองร้อยแล้วคุณ เห็นไหมครับ เกือบสองร้อยเสียงนะคุณที่ดูโอ้โห นี่อะข้างนอกอีกนะ ข้างนอกยังไม่ได้นับเลยเนี่ย เห็นไหมครับ คือผม save ไว้เยอะมากๆอะคุณเนี่ยสองร้อยกว่าเสียงพูดง่ายๆนะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่อยากจะแบบเฮ้ย ลองซาวลงซาวไปดูได้เลย search คำว่า VALETON GP สองร้อย นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามไปด้วยว่า JUMBOH มันก็จะขึ้นใน YouTube ของผมมาเลยนะครับ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ มันก็จะขึ้นของผมเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาต search ให้ดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าใจกัน อ่า นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ อ่า พิมพ์ไป VALETON เห็นไหมครับ อันนี้ผม search ไปอยู่แล้วเห็นไหมครับ อ่า พิมพ์แบบนี้เลย VALETON GP สองร้อย Jumbo แบบนี้นะครับ อ่ะ นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ คุณก็มาดูในหน้าจอ อ่ะ รีวิว อย่างเช่นก็บอกนี้ อ่า ตัวอย่างรีวิวเสียงอะไรเงี้ย คุณก็คลิกเข้าไปดูได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ อ่า อยากฟังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่ได้ต่อลำโพงนี้ไว้นะ ต้องขออภัยยังไงคุณไปฟังเอาแล้วกันเนาะ เออ นะครับ ก็จะมี อันนี้คือต่อออกมิกเซอร์เลยนะครับ คุณลองไปฟังดูได้เลยนะครับ อ่า แล้ว copy link ไว้ด้วยนะ เผื่อลงคลิปลงอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมย้อนกลับไปได้ หรือเขาเข้าไปดูช่องผมก็ได้อะลองเข้าไปดูในช่องผมอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ อ่า คลิกคำว่าวิดีโอนะครับ มันก็จะมีเนี่ยครับวิดีโอรีวิว โอ้โห เยอะแยะมากมาย พอร์ตกงพอร์ตโก วิธีการลง driver ต่างๆนะครับ หรือว่ารีวิวสินค้าอื่นๆ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คือทุกเอฟเฟกในประเทศไทยเนี่ยครับ ผมลองเล่นมาหมดแล้วเนี่ย Quad Cortex เนี่ยให้เห็นเห็นเลย อ่า Kemper Rack เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ Quad Cortex จะแบบว่าโหจะเยอะหน่อย เพราะว่ามันมันดีมากนะครับคุณ ถ้าคุณมีตังค์คุณซื้อไปเถอะ ของพวกนี้คือดีมาก เห็นไหมครับ เนี่ย ทุกอย่างอ่ะ Helix เนี่ย Helix Rack เห็นไหมครับ คือเราเล่นหมดทุกยี่ห้อจริงๆ เห็นไหมครับ อ่า นะครับเห็นไหมมันคือมันมีเยอะมากๆนะครับ คือเราต้องลองเล่นให้หมด เล่นให้รู้ และรู้ให้จริง แล้วที่สำคัญคือสามารถทำ sound ออกมาได้ด้วยนะครับ เห็นไหม จี ที พันอย่างเงี้ย อ่า หรือว่าจะเป็น rack อะไรต่างๆ เนี่ยนะครับบอสทีร้อยพอร์ตโกก็มีนี่พอร์ตอะไรเนี่ย อันนี้เอ่อ setup firmware อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ แล้วก็มีสอนมีอะไรเนี่ย คือมันมีเยอะ โอ้โห คลิปผมเนี่ย ดูตรงไหนมันเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นพันแล้วมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันดูตรงไหนนะ คือมันเยอะมากอะคลิปวิดีโอครับ ผมอัปโหลดไว้แบบว่ามันมันเยอะมากๆอะนะครับ นะ อ่าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วในช่องผมเนี่ยมีเงินเข้าแล้วด้วยนะแต่ว่าผมยังแค่ยังไม่ยังปล่อยให้ดูฟรีไม่อยากให้มีโฆษณามากั้นแค่นั้นเองครับ อ่าประมาณนั้นเอาไว้แบบว่าดูรีวิวของนะครับจริงๆเนี้ยแหละเกณฑ์มันได้แล้วนะครับเกณฑ์คือเกณฑ์รับตังค์เนี่ยได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่แบบ ยังไม่ถึงแบบทำคอนเทนต์ที่แบบว่าเอ้ยจะมีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยยังขออนุญาตแบบรีวิวของไว้ก่อน นะครับเอาให้รวยก่อน <laughs> ให้รวยก่อนเดี๋ยวค่อยทำคอนเทนต์อีกทีนะครับเออนะครับแล้วก็รีวิวเพื่อพี่ๆน้องๆอ่ะอย่างบางทีเราคุณคลิกมาเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมคือมันดูได้เลยไม่ต้องแบบว่าเอ้ยพอคลิกปุ๊บแล้วต้องมีโฆษณาเข้าเนี่ยมันน่ารำคาญถูกไหมอาจจะมุดคลิกเพลงอ่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันจะมีโฆษณาเข้ามาอย่างเงี้ยนะ เออเนี่ยคลิกของผมไม่ต้องมีนะครับเห็นไหมคือดูได้เลย ผมยังไม่ได้ปล่อยโฆษณาให้มันเข้าไง นะเนี่ยคือดูคุณเข้าไปดูสเปเหระฟังผมโม้มั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปนี่เห็นไหมบอสไอบีสองห้ายังมีอะคุณเห็นไหม จี ที ร้อยอย่างเงี้ยเนี่ยนะคือก็แนะนำหมดอะนะครับทุกอย่าง นะอ่าแล้วก็ของเขาเพียบเลยช่วงนี้ของเขาเยอะมากกีตงกีตาร์เนี่ยเห็นไหมคือขออนุญาตนะคือส่องให้ดูเนี่ยคือมันวางไม่พอจริงๆนี่อันนั้นทางเดินผมมีอยู่แค่นี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะอ่าตรงนี้นะครับอ่าแล้วตอนนี้ก็มีพวกอ่า Apple เข้ามาทำงานกับผมด้วยนะครับนะซึ่งผมก็ คือต้องบอกตามตรงว่าไม่หยุดการเรียนรู้จริงๆนะครับคือต้องซื้อมาเพื่อเรียนรู้และรองรับในอนาคตที่ว่าหลายๆคนจะใช้ Apple ในการต่อ Multi Effect ในรุ่นต่างๆนะนะเนี่ยเนี่ย Kemper ก็มีตรงนี้ เจาะยออยู่ แอค ก็มีเห็นไหมครับ แอค สาม เห็นไหมครับมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนี่เห็นไหมครับในกีตงกีตาร์อย่างที่ผมบอกนะครับคือมีเยอะมากๆเนี่ยเข้าใหม่เพียบแล้วก็ส่งมา test นะขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆน้องๆเนี่ยมาส่งมา test ส่งมา set up อะไรกันในกองเกิงเนี่ยวางไม่พอไปวางหน้าบ้านหมดแล้ว นะครับเนี่ยนะ เนี่ยคุณจะเอาทั้งเข้ามิกเซอร์หรือว่าจะเข้าอ่า ตู้แอม power amp ลำโพงแล้วก็มีหูฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเห็นไหมมันมีเยอะมากๆนะเราเรียกว่าเราเราคือซื้อมาเรียนรู้ดีกว่าพูดง่ายๆเนาะอ่าเราซื้อมาเพื่อเรียนรู้จริงๆนะครับแล้วก็ อ่าจะได้บอกต่อหรือว่าจะทำ sound ขายบ้างอะไรบ้างครับมันก็ว่ากันไปนะฮะอีกรูปแบบหนึ่งเนาะเพราะว่าอ่าธุรกิจแน่นอนครับผมนะใครทำแล้วไม่ได้กำไรหรือไม่มีผลตอบแทนเนี่ยมันก็คงจะ มันก็คงจะยากอยู่นะครับนะแน่นอนทุกธุรกิจต้องดำเนินด้วยผลกำไรอยู่แล้วถูกป่ะเออประมาณนั้นนะกันนะครับนะอ่ะโอเคครับผมประมาณนี้นะครับใครอยากจะ ส่งมาลงโปรแกรมลงเสียงลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เลยหรือเข้าไปดูเล่นๆก็ได้นะครับผมมีรีวิวเยอะมากครับคุณ เนี่ยคือโหยังไงก็ คือมันดูไม่หมดอ่ะอ่ะจริงๆดูเป็นเดือนเงี้ยมันดูไม่หมดอ่ะคุณเยอะจริงๆเนี่ยถ้าคุณดูหมดนะถ้าคุณดูในเวลาหมดนะผมบอกเดียวโอ้โหเยอะมากนะรีวิวบางบางทีมีสาระไม่มีสาระมั่วมั่ง นะครับเห็นไหมอันนี้ไป set up นอกสถานที่เห็นไหมเนี่ยอ่ะผมก็ถ่ายให้ดูอย่างเงี้ย เห็นไหมครับวิธีการ set up นอกสถานที่เนี่ยนะ ไปหัวไปไปไหนมาบ้างวะเนี่ย ไปศรีราชาเออคลิปนี้ไป set up เอ่อ Helix ไปศรีราชาในของลูกพี่อะไรเงี้ย ตรงกีตาร์นะครับ แต่ละอย่างเนี่ยนะ มันจะมีคลิปมีอะไรแบบว่าชัดเจนอยู่แล้วนะใครซื้อของกับผมเองก็จะได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับคือมันชัดเจนอะ เวลาชัดเจนแล้วเราแบบคุณซื้อของคุณไม่ต้องแบบกังวลนะเอ้ยต้องเช็คเครดิตพี่จัมโบ้หรือเปล่าว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องเช็คแล้ว นะครับคือคุณโอนได้เลยนะครับอันนี้ผมเปิด เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอ่ะ เฟซบุ๊ก ของผมอ่ะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับมันก็เป็นหน้าผมอยู่แล้วเห็นไหม อ่ามีเพื่อนมีผู้ติดตามมีอะไรก็ว่ากันไป เห็นไหมครับของเขิงอะไรเนี่ยเต็มหมดเนี่ยของใหม่มาเนี่ยเห็นไหมครับ อ่านี่ครับ ก็เตือนกันด้วยนะครับโจรนะครับเดี๋ยวนี้ก็มักง่ายครับเอารูปของผมไปนี่เห็นไหม ไอเพจนี้ครับอย่าไปหลงเชื่อมันนะเนี่ย เห็นไหมเอารูปของผมเอาเอาที่ผมพิมพ์ไปหมดเลยเว้นแค่มันไม่ใส่เบอร์โทรแค่นี้เนี่ยโคตรกระจอกเลยถ้าโจรเข้ามาดู คลิปผมนะผมบอกจริงคุณโคตรกระจอกอ่ะจริงๆไม่มีปัญญาทำมาหาแดกอ่ะจริงๆนะผมเป็นคนแบบไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรคำหยาบลงไปในคลิปนะมันมันไม่ดีเนาะเออเพราะว่า มันเป็นการกระทำที่ไม่ดีอยู่แล้วถูกป่ะเออเนี่ยเอารูปไปเนี่ยเอารูปผมเลยเนี่ยเห็นไหมครับคอนเทนต์ก็คอนเทนต์ของผมเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เนี่ยรูปก็รูปผมคอนเทนต์ผมเนี่ยเอาลงไป ขายเอาลงไปหลอกคนอื่นอ่ะพูดได้ง่ายมันไม่มีของหรอก มีของได้ไงเอารูปผมไปอ่ะใช่ไหม ไม่มีของอะไรพวกเนี้ยกระจอกโจรพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้เห็นไหมเนี่ย นะก็ขอบคุณนะท่านที่มาคอมเมนต์ใช่ครับแย่มากๆใช่ครับ นะ เนี่ยใครรู้ก็โชคดีไปใครไม่รู้ก็โดนมันหลอกอ่ะนะโอ้โห set up แค่นี้ เจ็ดพัน บ้าไปแล้ว ไม่มีทางครับผม เห็นไหมผมบอกแล้วไงผมผมพูดเสมอว่าของของดีมีที่นี่ของถูกมีที่โจรผมบอกแค่นั้นเองครับ ของถูกเนี่ยมีที่โจรเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เออนะครับอ่ะโอเคมีลูกคงลูกค้าทักแชทมานะครับอ่ะโอเคครับผมนะเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตขายของต่อเลยแล้วกันนะครับครับอ่ะโอเคจัดไปครับ